สวัสดีครับ ผม lordsocz นะครับ จะมารีวิวแพ็ค EC นะครับ บวก3ถึงบวก6นะฮะ ราคา 65,000 แคลสนะครับ หรือประมาณ 650 บาทนะครับ ก็ได้การ์ด 3 ใบนะครับ แล้วก็คูปองส่วนลด 30% นะครับ แล้วก็แต้มอัปเกรดนะครับ ซื้อชิ้นเดียวพอฮะ ช่วงนี้จนนะ ไม่มีตังค์ มาลุ้นกันนะ ลุ้นเริ่มจากเบส50ก่อนครับ บวก3ถึงบวก6เบส50ได้ลูก้าโมดิก 58M นะ ก็ โอเคนะ ใช้ได้อยู่ ก็ต้องเปิดได้ทั้งหมด ต้อง โห ต้อง 400M ขึ้นนะ ไม่งั้นเจ๊งนะ เอ้า ลูก้าโมดิกอีกแล้ว อะไรวะ ส่วนอันนี้ต้องแสงม่วงแน่นอนครับ เพราะว่า top 10เนี่ย ตัวละ 100M ขึ้นอยู่แล้วล่ะ EC ลงทุน 650M ครับ ได้มาประมาณ 900 น่าจะ 900M นะครับ คุ้มครับ แพ็คนี้คุ้มครับ โอเค ก็ชอบก็ติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ